สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ Kru Jai พามาชมสวน Kru Jai นี่กำลังผัก อันนี้ผักกาดค่ะ อันนี้ผักกวางตุ้ง อันนี้ผักสลัดกำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆ อันนี้เด็ดใบแก่ๆ ออก ไม่มีกรรไกร อันนี้งามอยู่นะจ้ะเพื่อนๆ จ้า ใจปลูกใส่อันนี้จ้ะ กำลังงาม เดี๋ยวไปชมสวน นี่จ้าเพื่อนๆ ที่ Kru Jai ปลูกอันนี้จ้ะ ปลูกต้นอันนี้จำได้บ่จ้ะ นี่กำลังงามขึ้นแล้วจ้ะ นี่ ต้นอีหยังน้อนี่จ้ะ นี่ต้นอันนี้นะจ้ะ <laughs> เนี่ยจ้ะ งามงาม กำลังแตกยอดจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่ กำลังแตกยอด ผักอันนี้ก็กำลังขึ้นงามจ้ะนี่ นี่ปลูกผักกาดขาวจ้ะนี่ กำลังงามจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่ อันนี้ต้นใหญ่แล้ว กอใหญ่แล้วนี่ อันนี้หน้าหนาวเลยจ้ะ หน้าหนาว หน้าหนาวอยู่เมืองออสเตรเลีย อันนี้คือผักชีจ้ะ ต้นหอมผักชีแหม อันนี้ผักชีลาวบ้านเฮาเด้อจ้ะ นี่ อันนี้ผักชีลาว อันนี้ผักชีไทยจ้ะ อันนี้ Kru Jai ปลูก ปลูกทุกอย่างนี่ ผักอันนี้กำลังงามจ้ะเพื่อนๆ ภูมิอกภูมิใจจ้ะ นี่กำลังแตก กำลังแตกยอดงาม อันนี้ผักกวางตุ้ง Kru Jai จ้ะ งามแล้วจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่ ต้นใหญ่จ้ะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่แล้วก็บังผักชี Kru Jai ได้อบัดนี้ นี่ ผักชีอยู่ใต้นี่ นี่ต้นใหญ่แล้ว พอกินแล้วจ้ะนี่ ก็งามเร็วอยู่จ้ะ สวย สวย สวยนี่ ก็มีสวนอยู่แค่นี้แหละจ้ะ เพราะว่าทางหลังบ้านก็ปลูกสองรอบแล้วบ่ได้ผลจ้ะ มันบ่มีแดด มาปลูกตรงนี้ได้ผลงาม จะมีแดดแน่ นี่จ้ะ พอกินแล้ว ผักกาด อันนี้ผักกวางตุ้งบ้านเฮาแหละจ้ะ นี่ผักกวางตุ้ง อันนี้เลมอน เลมอนบาล์ม เลมอนบาล์มพี่น้องจ๋า เด็ดใบเพิ่นนี่จ้ะ เด็ดใบเพิ่นไปปั่นใส่น้ำผลไม้ หอมๆ จ้ะ หอมเป็นกลิ่นมะนาวเลยจ้ะ หรือไม่ก็เก็บใบเพิ่นไป เก็บใบเพิ่นแบบเนี้ย ไปกินเมี่ยง กินเอาไปห่อกับหมูต้มหมูลวกแหมจ้ะ หมูมะนาวนั่นแหม อันนี้แซ่บจ้ะ เวลาเฮาหยำไปจะเป็นกลิ่นมะนาวเลยจ้ะ อันนี้กำลังแตกกองาม อันนี้ขึ้นง่ายอยู่จ้ะ นี่กำลังแตกกอใหญ่ๆ เลยจ้ะนี่ อันนี้ผักกวางตุ้ง เอามาปลูกใหม่จ้ะ มาปลูกใหม่ ตัวนี้จ้ะ ตัวนี้ปลูกก่อนจ้ะ ตัวนี้ปลูกก่อน งามแล้ว พอเก็บแล้ว อันนี้ต้นอันนี้ต้นขึ้นฉ่ายจ้ะ ต้นขึ้นฉ่ายนี่ Kru Jai ซื้อมากินแล้วก็ตัดฮากเพิ่นออก แล้วก็เอาฮากเพิ่นมาปลูกจ้ะ เอาใบเพิ่นกินจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่ อันนี้ล่ะสวนน้อยๆ Kru Jai จ้ะ งามอยู่จ้ะพี่น้องจ้า พอได้แยงอยู่จ้ะ อันนี้มะเขือเทศ เห็นบ่จ้ะ เห็นหน่วยเพิ่นบ่ ดกอยู่จ้ะ ดกอยู่เนี่ย ดกอยู่ แล้วก็ฝั่งนี้จ้ะเพื่อนๆ จ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนี้ ต้นแรดิชจ้ะ ต้นแรดิชบ่ทันได้เอาแยกออก บ่ทันได้ขยาย ต้นใหญ่แล้ว อันนี้ต้นผักสลัดจ้ะ ผักชีลาว อันนี้งามจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ อันนี้งามจ้ะ อันนี้ผักอันนี้ นี่จ้ะ ผักแดงๆ นี่ นี่ผักสลัด อันนี้จะเป็นหลายกอหลายยอดจ้ะ นี่อยู่ในต้นเดียวกันงาม อันนี้วอเตอร์เครสจ้ะ อันนี้ก็ซื้อมากินจ้ะ ซื้อมากินแล้วก็เอาฮากเพิ่นซำ ซำใส่กระถางนี่ กำลังงามจ้ะ กำลังงาม บ่ได้ซื้อหยังปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยเพิ่นหมด เพิ่นก็จะแก่นๆ จ้ะ เนี่ย ให้เพิ่นขึ้นนี่เนาะ ให้เพิ่นขึ้นนี่จ้ะ ให้เพิ่นเกาะขึ้นนี่ ให้เพิ่นเกาะขึ้นจ้ะ ให้เพิ่นเกาะขึ้น อันนี้ก็จะเป็นประเภทผักสลัดนะจ๊ะ อันนี้เป็นแรดิชจ้ะ แล้วจะเอาไปลงกระถางอยู่ อันนี้งามพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นประเภทผักสลัดนะจ๊ะ ก็งาม นี่จ้ะ แรดิชนี่พอ มันหลายนะจ๊ะ หลายโพด จะเอาไปลงกระถางแล้วก็จะแบ่งกินกับป่น นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักสลัดจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัด กำลังขึ้นจ้ะ อันนี้ผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่กำลังงาม นี่จ้ะ เอาไปกินกับก้อยงัว กำลังงามจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแรดิชจ้ะ แรดิช อันนี้ดอกไม้ บ่ทันได้มีดอก อันนี้กำลังงามแหมจ้ะ ภูมิอกภูมิใจอยู่ อันนี้กำลังแตกยอด ขาวงาม อันนี้ซื้อมา 2 ดอลลาร์หรือ 3 ดอลลาร์นี่แหละจ้ะ ซื้อกล้าเพิ่นมา จ้าเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้ Kru Jai พามาชม พามาชมผักจ้ะ พามาชมผัก มุมเนี่ย มุมน้อยๆ ของ Kru Jai เนี่ย เลาะอยู่นี่แหละจ้ะ หมดเช้า หมดเช้าหมดแลงจ้ะ เลาะผักเลาะสวนนี่แหละจ้ะ ปลูกได้ผลเฉพาะตรงข้างบ้าน แต่ในสวนปลูกบ่ได้ผลจ้ะ ตายหมด จ้าเพื่อนๆ จ้า โอ้ เจ็บหลัง จ้าเพื่อนๆ จ้า Kru Jai ขอฝากคลิปสวนน้อยๆ เบิ่งเป็นกำลังใจ Kru Jai แหน่เด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า กำลังงาม ผัก Kru Jai กำลังงามจ้า นี่ค่ะ งามอยู่ งามอยู่จ้ะพี่น้อง ได้ผลอยู่จ้ะ ใบกะเพรา Kru Jai ก็กำลังงาม นี่จ้ะ ต้นกะเพราจ้ะ จ้าเพื่อนๆ จ้า พ้อกันคลิปหน้า รักษาสุขภาพเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า